แหมป้าป้าป้าอย่าไปชุดสวยๆกำลังอาบน้ำมา
ปาดโบพี่ปีคืองามแท้โบพี่ปีแม่ ฮะ พี่ปีคือโบงามแท้
หยอก หยอกพี่ มักหยอก
เดินเดินเทียพ่อกัน สาวปี สาวปีกับสาวอุ่ม
มีโชคมีชัยไปเล่นน้ำ
มีโชคมีโชค
ไปดม
มีโชค มีโชคระวังเด้อเจ้า โชคระวังเด้อ เอ้ย มวนแห้งได้อยู่กับพี่ปี
ทำไว้
ข้าวเดียวหนึ่งเนาะบ่ทันอันนี้เลย คำแล้ว
มืดไวว่างนั้นแดดๆยังวัดตะเวนเลยเป็นบดคือข้าวเดียวเจ้า โอ้พ่อใหญ่ต้องมายืนไหลปวดขานั่ง
พ่อใหญ่ท้องแล้วนั่งเมื่อย ท้องก่อนนั่งเมื่อยแล้วท้องก่อน
เอ้ย คุณเลย
บ้านหางพี่ปีคืองามแท้พี่ปี
แสงสีแดง
ถือใจถือใจถือใจแล้ว พี่ปีมาหาถือใจแห้ง เดินเทียพ่อพี่ปี
จะเวียนหัว จะเวียนหัวเวียนหัว
โบมางามแท้พี่ปี
ว้ายถ้านอนเล่นน้ำใบเขาสิล่ะเอ้ย
ได้เขาเลยอ่ะนอนเล่นยังเสีย
ขอมือหน่อยขอไฟให้ไฟ ขอมือ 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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปจกกระถางแม่ใกล้นะถอยถอยถอย ถอยถอย
นี่ละมองกาแฟตกหมู่บ้านนี่
ถอย ฮะ
มองกาแฟตกน้ำหมู่บ้าน นี่ตังอะไรเนาะตกน้ำตามเลย
เออเห็นบอกกันนอนอ่อน
เออนอนอ่อนนอนนอนอยากให้พี่ปีมาขี่หลังบ่
เออแตกตะเลย
แต่เป็นน้ำโม่หน่อยล่ะขี่หลังเลยล่ะนี่
โม่หน่อยเป็น
อิหยัง ฮะ
โม่หน่อยก็เล่นน้ำ
เออมาเล่นกับขี่หลังอย่างเดียวแล้วนะโม่
มีแผนได้นั่น
ไป
มีแผนมีแผน
ไปเอาไปยังป่า ไปพูดเลย
มีแผนเลาะ
คุณนาย
ไปหาน้อง ไปเลย
คุณนายคุณนายนางเฝ้า โอ้ย สาวขาสายจวน
อ๋อ นั่นดักยังแหมได้ลิ้นปะจะโศก จะโศกจะโศกมันเป็นหลุมเห็นบ่เขาเทของไว้แต่ขึ้นรถด้วยเนี่ย
<laughs>
เอาไว้จะไปช้อปปิ้งเลยสาวอุ้มก็ดิไว้ก็คือมองขึ้นรถเขา นั่น ไล่ออกมองนึงไปมองนึงเลย พูดไปเลยนั่นเทิงพุ่น
ไปถูอุ้มพุ่นจะไปถูเสาพุ่นนะ
เฮ้ยมึงด่าคนบาน
เสาปีเนี่ยอุ้มเอ้ย
ปันหยังเลยสาวพุ่น
อุ้มถู
ถูกบานเลย
ถึกใจถึกใจ สองสาวถ้าได้อยู่ในกันเลย ม่วนกุบ นัดกันสิไปส่วนกันไปเล่นหมองใดบุญ
ไปเฮ็ด
ฮะ มา เด็กน้อยไม่ได้มาเมาน้ำไม่กินอยู่ ไปนะ ไปหารออย่างเดียวเลย ไปไปจะไปรอแต่กอไผ่ไม่ใช่ค่ายได้เนี่ย
ย่างหาเลาะแล้วพี่ปี
เอ้ยไม่ มาเฮี้ยนสาวกูนี่มาเล่นน้ำรองมาหาเลาะได้กินได้เนี่ย
อืมอืมอืม
เอากินแตะน้ำกินบกนัดน้อยเดี๋ยวมันหยามันไหลมันกินบกเหมือนเต็มอยู่
ย่างล่าตะเวนอยู่เว้ย
ว่าหยาไหลครับเลย
จังสิต้องผูกพี่ปีปล่อยอุ้มบุญซะแล้วนี่ อุ้มบุญจังจะบ่เดิน
คุณกูไปใส่ละ
โอ้ซ้ายเดิน
เอานอนอ่อนมึงอ่ะ
มึงหุ่นเพิ่นไหม
อ่อนมึง
หุ่นเขาเนาะ
หัวจักนอนบ่
หมองนอน
อย่าไปโจกโจกนั่น อะมาที่ไปโจกกันเป็นหลุม อันนี้อุ่นแล้วจะมีงานเขา อันนี้อุ่นแล้วจะได้เฮ็ดเวียก
แสดงว่า ป้าตุ๊กไปตลาดมาใช่ไหม
เออเราซื้ออันนี้แล้วเราซื้อให้ เอาขนมเอาขนม
โอ้ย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 ต่างต่างออกเด้อ
ได้ดิ เอาวางเอาวางไว้ก่อนตัวที่จะเอากลับ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนเวลาไม่กลับ เดี๋ยว
ลุ่มแล้วลุ่มแล้ว
ครับ
ลุ่มแล้ว
ไป ปีสิญาติ
ญาติแล้วขอกินแล้วนั่นอยากแล้วนั่น
มาพี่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  พี่พี่ พี่ พี่ญาติไม่พูด ไป
ลูกสาวกูปวดกูรวดเอา
วันนี้หนูจะมารีวิว
จะลวด เรื่องกินเรื่องง่ายเลยนี่
เอา
เอ้ย
มันหมดไปเลย
เบิ่งคุณนาย
คุณนายก็อยากเอาคุณนายแน่
เอามา เบื่อ
เขาอันนี้มือใด ป่ากระเป๋ามือใด
ไอ้โชคมันหิวไอ้โชค
โอ้วันพฤหัส เอามือเห็นไหมถอยถอยถอยจะไปญาติน้อง ถอยถอย เอ้ยเพชรเอ้ย
อันนั้นก็อยากเบิ่งเด็กข้อขออยู่
ไป
งับก็ได้เอามากินกัน
ไป
ไอ้อ้วนลดน้ำหนัก กินไม่ได้ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักเออบ่
ไป
ลดได้หรือเปล่า
ได้ปุ๊บ
นะ
นี่ไปเล่นยุคคุณได้ปะเนี่ย
อ้วน กินได้ไหม
จะเอาน้ำให้ช้างให้อุ้มกิน มีคนเอาน้ำให้อุ้มกินไหม
เด็กประกันเล่นเงี้ย
ไม่มีเลย เดี๋ยวเอาไม่มาหรอก
เอามาจะตัด เอาจะตัดหญ้าพอดี ไปตัดหญ้าไปร่อนหญ้ามา
โอ้ย ได้หลายก็เมื่อยแล้วไฟ
แต่เก็บตาบ่เชื่อม
เส้นคุยแบบนี้
บ่
ที่แรกเก็บบัตรเทไปมาเท่าเก็บ
ควัน
ไปยังไง
ถ้าควันไม่ใช่ถ้าควันมันเข้าตาแดง
ผู้ใดสิไป
พอไป
บ่ปานใด เพราะว่ามันควัน
ช่วงแรกเก็บดีบัตรเทไปมาเท่า
แต่เขาบ่ทันเคยเดี๋ยวอุ้มไปจะไปอาบนู่นเลย
บอกว่าเลย หนูเอาไว้นู่นแหละแล้วจะเอาช้างออกไปนู่นแล้ว
แกะ ตรงที่นอน
จะไปบ้านกับแม่ไหมแม่จะไปสแกนลายนิ้วมือหรือว่าจะอยู่กับพ่อเสม
ไปพาเดินไปนู่น เราอ้อมมาบ้านเรา
นั่งลง
ลัดไปนี่แหละไปดูนี่ไหม
นั่งลง นั่งลง
เออมีใครนั่งอ่ะถ้าไม่นั่งไม่ให้กิน
นั่งลง
เดินลัดไปกลับคืนนั่นน่ะมันคือไม่ไกล
นั่งลง
ไกลเนี่ย
ท้องอ้วนแล้วไม่ต้องกิน จิขนมก็เป็นอยู่นะ
ไปป่า
อ้าย
ไป แต่ว่าอันคนน้อยขึ้นมาบันสร้าง
หิวหิวหิวไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้ย่านโลก บ่คือเขาเจ้าคนสูง
เจ้า
สูงแห้งละไป
เจ้าชี้น้ำ
คน มาตรฐาน
เจ้าชี้น้ำจับนะ
ไป เอาไว้งานยังไงที่ก็บ่อยากเลี้ยงอยู่บัดนี้ บ่อยากเลี้ยงเพราะว่ามันมีแนวจับนั่นเพราะยันค่อยบ่ยันตก แต่แย่ไปยังยางคืน
เดี๋ยวอย่า เฮ้ย
ไป น้องเปื้อนดินน่ะเด็กนี่ มาเนี่ย ตัวเล็กอยู่นะมา
อาบน้ำมาอาบน้ำเร็วอุ้มมาอาบน้ำเร็วค่ำแล้ว
เอ๊ะ เอา
มีก็ไฟมาซื้อไฟมา ก็ไฟมา
กินข้าวไปบ่ สิเป็นไร
นี่ก็ไฟ
กำลังปรุงใหม่ตัดปรุงใหม่
เอิ้นพี่ปีมากินกินเป็นหมู่กันพี่ปี
เอากระหนักตัวเนาะ โอ้ยกินไปเลยโอ้ยบ่ได้กินได้นั่นดุด
สายจวด
ไอ้ดุด ดุดดุดไปถูได้เลย
<laughs> ดุดอย่างเดียว
มนมน สายหมุนเนาะ
เดี๋ยวเปิดน้ำให้พ่อหน่อย
เหยียบขาไปอยู่เลยนะฮะ
เย็นเย็น เปิดน้ำให้หน่อย
โอ้ยมุนอุยปุยอยู่
นางงงอยู่ว่า ประกันมาพี่
ย่านน้ำย่านน้ำ
นั่นเปียกน้ำ
อุ้มหนาวอุ้มหนาว
เดี๋ยวคาได้หน่อยมัน จะเปียก มันจะเปียก <laughs> จะเปื้อนเลยได้ป่ะเนี่ย
ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ
ก็อุ่มกินบ่อยๆดิ
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ
โตละยางวนอยู่ผุนดุด
สวัสดีค่ะ